อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตื่นแล้วค่ะคุณ จริงๆ ฉันตื่นตั้งแต่ตอน6โมงตรง ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าที่นี่นะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะชนะล้านนาค่ะ จากรายการชนะพาเที่ยว Travel with Chana ตอนนี้ชนะอยู่ที่ น้ำตกแฟชั่น น้ำตกแฟชั่นนี่คือชื่อของที่พักนะคะ เรามาร่วมทริปกับ Miss Mimosa Queen Thailand 2019 และ 2020 นะคะ นำโดยคุณนิกกี้เจรโชติแก้วเสถียร ผู้อำนวยการกองประกวดนะคะคุณ แล้วก็พา สาวๆ มากัน 10 กว่าคนค่ะคุณ แล้วนอกจากนั้นยังมี Mr. Landscapes Thailand 2020 ด้วย ก็มาร่วมทริปด้วยกันนะคะ เปิดตัวด้วยเนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นเคสมือถือของแบรนด์ชาน่านะคะ แล้วก็ลิปสติกของชาน่าซึ่งชื่อ Product ว่าชาน่า Nature Smooth Matte Lipstick นะคะ เคสมือถือเนี้ยไม่ได้มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคุณ คุณไม่สามารถที่จะหาได้ตามร้านสะดวกซื้อนะ มันเป็น Limited เต้าอั้น ก็คือเฉพาะสำหรับใครที่สั่งลิปสติก ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือ Nature Smooth Matte Lipstick 8 แท่งเรามี 8 สีให้เลือกคุณก็จะได้ เคสแบบนี้ อันนี้คือโปรโมชั่นเต้าอั้นนะเจ้า เห็นไหมสวยงามมากไหมเดี๋ยวจะเปิดแท่งลิปสติกให้ดูแต่ว่าตอนนี้ขอไป เรามากับรถคันนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ เอาละค่ะ คุณเห็นไหมนี่คือลิปสติก หลายคนบอก อุ๊ย แม่ชนะเพิ่งสระผมมาใหม่หรอ หรือว่าอะไรใดๆ อันที่จริงหนาวค่ะ คุณกระหม่อมดิฉันบาง ดิฉันก็เลยจะต้องใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ผ้าคลุมผม มีไม่มีผมหรือไม่มีผมก็ต้องคลุมค่ะคุณ เพราะว่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราแอบส่องดูอันนี้น้อง น้องต้อมนะคะ ต้อมตะวันฉายนะ ต้อมตื่นไวจัง ตื่นมาทำอะไรหรือว่านอนไม่หลับ
ชมบรรยากาศตอนเช้าครับ
ตื่นมาชมบรรยากาศตอนเช้า ต้อมน่าจะเป็นคนแรกของทีมที่ตื่นมาเนาะ โอ้ใช่ไหมเป็นไปได้ไหมคนแรกหรือเปล่า
ตื่นตั้งแต่ตี 5พี่
พี่นั่งด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
พี่ต้องขออนุญาตพี่หมีก่อนไหมไม่ต้องใช่ไหมโอ้ยคุณพูดเล่น <laughs> คุณดิฉันก็เพิ่งตื่นเนาะแต่ว่าบรรยากาศแบบสวยงามมาก ตอนนี้ตื่นมาบางคนบอกว่าอีแม่ คือบรรยากาศเป็นไงบ้างที่นี่
สดชื่นครับแบบคือ คือถ้าอนาคตนะครับแบบอยากสร้างบ้านนะผมว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ในการแบบ ผ่อนคลายแล้วก็พักผ่อนได้ค่อนข้างดีเพราะว่าธรรมชาติแล้วแบบน้ำมีน้ำไหลเนี่ยค่อนข้างสวยงามครับผ่อนคลาย
เออค่อนข้างสวยงาม
ใช่
แล้วตอนนี้น้องต้อมคิดว่าพี่ชนะก็ค่อนข้างที่จะสวยไหมคะกับหน้าสดแบบนี้
พี่ซาน่าสวยที่สุดแล้วครับ <laughs>
เอาดีๆตอบดีๆ ต้อมถ้าตอบไม่ดีแบบไม่มีคลิปนี้ลงนะพูดเล่น
เอาสวยจริงๆ
เออ
ใช่ครับสวยสวย
คุณต้องแล้วบรรยากาศคือที่เนี่ยคุณ ดูสิอันนี้คือยามเช้าเนาะเออ
ใช่ คือตื่นมาแล้วแบบรู้สึกผ่อนคลายทันทีเลยผมว่า นอนแบบ นอนค่อนข้างดี
แล้วเมื่อคืนนอนหลับฝันอะไรมะฝันดีมะ
ไม่ฝันเลยครับแบบเออมัน
ไม่ฝันเลยเขาบอกว่าการที่คนเรานอนหลับแล้วไม่ฝันอะไรเลยนั่นหมายความว่าเป็นความนอนหลับลึกจริงๆ
ครับ
แล้วก็คือไม่ได้กังวลอะไรใดๆเป็นการนอนหลับเป็น deep sleeping จริงๆนะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหมที่เราจะได้มาร่วมทำกิจกรรมดีๆด้วยกันอย่างเช่น
ว้าว
อุ้ยตกใจดิฉันนึกว่าปลาชะโดกระโดดค่ะคุณเมื่อกี้ <laughs> อันนั้นจะเป็นน้ำพุเนาะเป็นน้ำพุซึ่งตอนนี้เขาเปิดแล้ว แล้วก็มีเรือด้วยเออเดี๋ยวพี่ชนะเดี๋ยวกะว่า
ใช่
อยากจะพายเรือไปอยู่ตรงโน้นแล้วก็ถ่ายรูปออกมาเราก็จะได้เห็นวิวตรงนี้เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมปลูกต้นไม้ไปสร้างฝายแล้วก็นอกจากนั้นเรายังได้ไปร่วมทำบุญด้วย
ใช่ครับ
นะคะไปนั่งสมาธิที่สถานปฏิบัติธรรม ตอนนี้หลายคนอาจจะเคืองมากดูคลิปนี้อะไรรู้ไหมคะต้อมอีแม่ชนะเพิ่งสระผมมาใหม่หรือผมเปียกเหรอหรือว่าอะไรใดๆทำไมต้องเอาผ้านี้มาพกมาพันด้วย
<laughs> ผมทิป
คือผมทิปว้ายแต่ละคุณเอาไปเลยค่ะ10 10 10ค่ะผมทิปนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูซีนต่อไปแล้วกันนะคะคุณเดี๋ยวซีนต่อไปคุณอาจจะได้เห็นอีฉันกำลังเป็นชนะพายเรือนะคะไม่ใช่ผู้ชายพายเรือเราก็จะได้ไปดูบรรยากาศรอบๆต้อมว่ายน้ำเป็นไหม
อะไรครับ
ว่ายน้ำเป็นไหม
เป็นครับ
เป็นนะโอเคเดี๋ยวเราอาจจะอาสาให้น้องต้อมพาเราพายเรือไปต้อม
อุ้ย เมื่อกี้ผมไปเหยียบแล้วมันโคลงเคงโคลงเคงนะผมไม่มั่นใจนะ
เอาเรือโครงเคงเหรอพี่ไม่กลัวนะออกคือสิ่งที่พี่กลัวคือกลัวอะไรรู้ไหมกลัวโทรศัพท์ตกน้ำแต่จริงๆอ่ะพี่ว่ายน้ำเป็นก็นะ
อืม มันกันน้ำได้อยู่มั้งครับ
จริงๆน้ำไม่ลึกนะแต่ว่าบรรยากาศมันสวยงามมาก
ใช่
ต้อมแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ก็ต้อมนะครับสิทธิชัยฐานทองดีรองหนึ่ง Mister Landscape Thailand 2021ครับ
ตอนนี้คุณสาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่เดี๋ยวแม่ชนะ
<laughs>
ถ่ายรูปถ่ายบล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะรีบไปแต่งหน้าวันนี้พี่ลุงเอกจากชนะคอสเมติกไม่มาแต่ว่านี่แหละค่ะคุณอันนี้คือลิปของแบรนด์ชนะเชื่อไหมยังไม่ออกมาเลยแต่ว่ามีออเดอร์สั่งจองเรียบร้อยแล้วเพราะว่า2กรัมปกติแล้วราคามัน200กว่าบาท
ครับ
แต่บริษัทแต่ของชนะคอสเมติกเราขายเพียง9 1 198 บาทเต้าอัน แล้วที่สำคัญพิเศษไปกว่านั้น ช่วงแนะนำ198 บาทเราไม่ขายเราขายเพียง 129 บาทคุณโอ้โห แล้วก็วันนี้วันที่อะไร วันนี้วันที่ 2 ใช่ไหม
วันที่ 2
วันพรุ่งนี้เราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการค่ะคุณนี่แหละค่ะ นี่คือแท่ง Nature Matte Lipstick by Shana ล้านนานะคะคุณขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะแต่งสวยๆฉ่ำๆให้ดู ตอนนี้เริ่มมีมดมาอาศัยอยู่ในเรือนร่างของฉันแล้วล่ะค่ะคุณ ปะโอเค ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ นั่นคือน้องต้อมนะคะหนึ่งในต้อมนี่คือรองหนึ่งเนาะ
ใช่รองหนึ่ง
รองหนึ่ง Mr. Landscapes Thailand ค่ะ แล้วก็อีฉันไม่รองค่ะคุณ เคยได้ <laughs> ไม่รองที่พูดเล่นนะ
ตลอดกาล
ไม่รองนี่คือยืนหนึ่งตลอดกาล เพราะว่ายืนคนเดียวพูดเล่นนะคะชนะลานา the former Miss Coral Princess 2004 on the cruise line in USA นะคะ ขอบคุณค่ะ หน้าสดก็กล้าออกเนาะเออ สวยอยู่ค่ะ สวย ได้อยู่ ได้อยู่นี่คือ การมวนผมทิพย์นะคะคุณ คุณบรรยากาศยามเช้าแบบนี้ ได้ยินเสียงน้ำตกหน้าอีฉันก็สดมากเลยค่ะคุณได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็บรรยากาศนี่คือ รีสอร์ทนะคะที่บริเวณใกล้กับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยค่ะคุณนี่คือ น้ำตกแฟชั่นค่ะเดี๋ยวนะ อุ้ยสวยจังเลยคุณ เห็นไหมต่อให้ฉันหน้าสดก็สวยค่ะหมายถึงบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามเช้าสวยงามมาก เนี่ยค่ะ just take a rest and relax here นะคะบรรยากาศสวยงามแต่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอยากจะให้หลายๆ คนได้มีโอกาสมาเที่ยว เพราะว่าที่ มวกเหล็กสระบุรีอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ เราขับรถมาแค่ 2 ชั่วโมงเต้าอั้น แล้วเราก็จะได้มาสูดบรรยากาศเสพบรรยากาศแบบนี้ดีๆ พร้อมกับแน่นอนช่วงนี้ วันพรุ่งนี้เราจะเปิดตัวลิปสติก Shana Matte sorry Shana Nature Smooth Matte Lipstick นะคะตัวนี้เห็นไหม เนี่ยค่ะ สวยงามอันนี้เป็นสี base เป็นสีรองพื้นเราสามารถที่จะผสมสีได้หลายสีให้เป็น signature ของปากเราก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ชนะยังไม่ได้ทา เนาะพาคุณมาดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งหน้านะคะ วันนี้พี่ลุงเอกไม่ได้มาแต่งให้นะคะชนะคอสเมติกเพราะว่าพี่ลุงเอกติดงานเมื่อคืนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาร่วมกิจกรรมมาทำกิจกรรมด้วยกัน นั่นก็คือการปลูกต้นไม้สร้างฝายกั้นน้ำและปฏิบัติธรรมนะคะเนี่ยค่ะน้ำตกแฟชั่นรีสอร์ท มันกาศสวยงามมากเห็นไหมคุณ ดิฉันอยากจะนั่งเป็นเจ้าหญิงสวยๆใส่ชุดแบบ ลากพื้นแบบนี้ เป็น bird nest ที่สวยงามมาก เออมันหมุนได้นี่เห็นไหมอุ้ยเสียดายไม่ได้แต่งหน้า เอาละค่ะ ฝากกด love กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ชนะล้านนา ขอบคุณเจ้า